ตอบคอมเมนต์นี่เด้อจ้า เป็นหยังเกาหลีจังเอาถุงตะข่ายใส่ผมไว้แล้วก็แขวนไว้นำเอ่อสวนหรือว่าเป็นพวก อ่าที่ปลูกผักปลูกอ่าปลูกผักปลูกของกินทั้งหลายอ่ะ เป็นเพราะว่าอ่ะ เป็นเพราะว่า ไม่ใช่ไสยศาสตร์เด้อเกาหลีนี่ก็มีไสยศาสตร์เด้อเด้อเยอะเด้อจะบอกให้ แต่อันเนี้ย เป็นความเชื่อโบราณนะคะ เป็นความเชื่อโบราณที่ทำกันมาตั้งแต่โน้นสมัยไหนๆของเกาหลีนุ่น อ่า อันนั้นเป็นแบบโบราณเนาะ คือเขาเอาไว้ไล่หมูป่าจ้ะ สิ่งสัตว์ที่ร้ายกาจที่สุดในประเทศเกาหลีคือหมูป่าค่ะทุกคน บ่แม่นแมลงบ่แม่นศัตรูพืชแมลงศัตรูพืชอะไรพวกนี้น่ะ สามารถใช้ยาฆ่าแมลงใช้อะไรฆ่าได้ แต่หมูป่าในเกาหลี จะต้องเรียกเจ้าหน้าที่มายิงเท่านั้น เพราะว่าอหยังหูบอมันจะเข้ามาขุด มันจะเข้ามาขุด ขุดขุดจนหอดมาในบ้านนี่ เพราะว่าประเทศเกาหลีน่ะเป็นภูมิประเทศแบบภูเขา แล้วเวลาเขาปลูกเอียงเนี่ย มันก็สิเข้ามาแบบ มันมันมันได้กินอาหารนะสิ มันก็สิเข้ามาเลยจ้ะ นั่นเป็นเหตุว่าทำไมเกาหลีเนี่ย ตามรั้วอ่าตามบ้านตามสวนเนี่ยเขาถึงจะมีรั้วลวดไฟฟ้าน่ะแหมเห็นบ่ แล้วก็มีไฟอันแดงๆอ่ะเนี่ยมันขึ้นมันสิหมุนติ้ววิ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 วน่ะเห็นบ่เห็นในหนังหรือว่าที่อยู่ในสวนผู้ใดน่ะเห็นบ่อันนั้นน่ะเขาเปิดไล่หมูด้วยจ้ะ บางบ้านก็จะใช้แค่แบบ ลวดธรรมดาขึงหรือว่าลวดเหล็กอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ใช้ไม่ได้ใช้ได้ผลน้อยเดียว เขาก็เลยอันนี้มีวิธีโบราณนะเด้อวิธีโบราณก็คือที่เอาเอาผมเศษผมทั้งหลายเนี่ย แล้วก็เอาใส่ถุงบ่ได้ใส่อันเดียวเด้อจ้ะ เอาใส่แบบบักย่างหลายเลยแล้วก็แขวนไว้รอบๆสวน เพราะว่าหมูป่ามันได้กลิ่นคนใช่ไหมกลิ่นสาบคนกลิ่นของมนุษย์เนี่ย มันก็จะรู้ว่ามีคนอยู่ตรงนั้นมันก็สิบ่เข้ามาสินะ อันนี้คือ อ่าความเชื่อของเขาแหละก็เขาเฮ็ดมาตั้งแต่สมัยโบราณพุ่น แล้วก็สมัยโบราณน่ะ มีเสือด้วยเด้อทุกคน เสือเนี่ยเข้ามาที่ บ้านคนน่ะ เดี๋ยวอันอันถัดไปเดี๋ยวค่อยสิบอกแล้วบอกให้ฟัง อันนี้เรื่องจริง นะคะตามยูทง YouTube ที่แบบรายการทีวีเขาไปทำน่ะ บรรดาพวกคุณปู่คุณย่าอายุแบบแปดสิบเก้าสิบเขาก็เล่าให้ฟังอยู่ เนี่ยนี่ล่ะ เกาหลี ตอนแรกข่อยก็ ข่อยก็คิดอยู่ว่าจะมีคนถามข่อยก็เก็บไว้ก่อน <laughs> อันนี้ก็ไปถามแม่มาก่อน จ้ะ ถ้าเป็นสมัยใหม่เขาก็ใช้ลวดไฟฟ้าแล้วก็เป็นไฟอะค่ะ อันนั้นสมัยเก่า แต่ว่าก็ใช้ได้ผล